6 สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่ขออนุญาตเลี้ยงได้ในไทย อันดับที่ 6 เต่าดาว เต่าดาวเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่มีลวดลายสวยงาม หากต้องการเลี้ยง คุณต้องขออนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติ และดูแลอย่างเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสายพันธุ์ อันดับที่ 5 ชะนี ชะนีเป็นสัตว์สงวนที่ใกล้สูญพันธุ์ หากต้องการเลี้ยง คุณต้องได้รับอนุญาตจากรัฐ และต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการใช้ชีวิตของมัน อันดับที่ 4 เต่าทะเล แม้เต่าทะเลจะเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่มีโครงการอนุรักษ์ที่อนุญาตให้เลี้ยงในกรณีเฉพาะ เช่น เพื่อการศึกษาหรือฟื้นฟูสายพันธุ์ การเลี้ยงต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด อันดับที่ 3 นกเงือก นกเงือกเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ หากต้องการเลี้ยง คุณต้องขออนุญาต และมีความรู้ในการดูแล เพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์สายพันธุ์ อันดับที่ 2 เต่าซูนคาตา เต่าซูนคาตา เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่สามารถเลี้ยงได้หากขออนุญาต พวกมันชอบอากาศอบอุ่น และต้องการพื้นที่กว้างสำหรับการเดินเล่น อันดับที่ 1 ปลาฉลามวาฬ ปลาฉลามวาฬเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่ไม่สามารถเลี้ยงในบ้านได้ แต่สามารถเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์ เพื่อดูแลและศึกษามันในธรรมชาติได้นะ และนี่คือ